โชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
พวกเรา จิตอาสา
มาสิมา ร่วมใจกัน
ก้าวไป เพื่อสร้างสรรค์
ด้วยพลัง
เป็นหนึ่งเดียว
F M ninety-one, Trafficpro.
ยำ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 ข่าวค่ำ
F M ninety-one, Trafficpro.
มาแล้วค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ ยี่สิบนาฬิกากับอีกหกนาทีค่ะ เดินทางกันต่อแล้วก็อยู่ในช่วงของยำข่าวค่ำนะคะ ติดตามข่าวสารในรอบวันนี้ด้วยนะคะ หลายข่าวเลยเรื่องของฟ้าฝนกรมอุตุก็ประกาศเตือนเรื่องของฝนตกหนักด้วยนะคะ แล้วก็หลายจังหวัดทางภาคเหนือภาคอีสานเจอฝนถล่มจริงๆก็ทั่วไทยแหละนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวเขื่อนเจ้าพระยาจะปรับเพิ่มการระบายน้ำด้วย เพราะฉะนั้นจังหวัดไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง รวมถึงข่าวอื่นๆติดตามกันในช่วงยำข่าวอยู่กับคุณตั้มนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหนูนาครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับอ่าไลฟ์กันเช่นเดิม
ค่ะ
ห้า ช่องทาง
ค่ะ
add มาที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกันด้วยนะฮะ
เออ วันนี้ในกรุงเทพก็ดูใจเงียบๆเหงาๆกันไปเรื่องของฟ้าฝน
อืม
แต่จริงๆแล้วหลายจังหวัดเลย
ครับ อืม
ที่ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ ค่อยๆไป
ใช่
แต่ว่า วันนี้เล่าก่อนจะได้แจ้งให้ทราบกัน
ครับ
เพราะว่าแน่นอนแหละว่าไทยตอนบนตอนนี้ฝนตกเยอะ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะ
อืม ครับ
ทางกรมชลประทานก็เลยแจ้งเรื่องของการปรับเพิ่มการระบายน้ำ
อืม
ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
ครับ
กรมชลประทานทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา นะคะ จาก หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ตอนบน
ใช่
นะของประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็แม่น้ำน้อยเนี่ย อันนี้ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าคือพอพูดถึงเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องนู่นแหละไปดูตรงสถานี
อืมครับผม
ซี สอง
อืม
อำเภอเมืองนครสวรรค์นครสวรรค์ที่มีปริมาณน้ำไหลผ่าน
ครับ
หนึ่งพันห้าสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แนวโน้มเพิ่มขึ้น ระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งนะคะ ห้าเมตรหกสิบห้าเซนก็ควบคุมการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่สถานี
อืม
ซี สิบ สามสี่หนึ่งสาม
ครับ อืม
ที่สัพยาชัยนาทในอัตรา หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
อันนี้เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำฝนทีนี้ก็
ถูกต้อง
มีความจำเป็นนะ เดี๋ยวจะต้องทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจาก
ใช่
หกร้อย ลูกบาศก์เมตรเป็น เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำให้ระดับน้ำด้านท้ายเขื่อนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคลองโผงเพงอ่างทอง
ครับ
คลองบางบานอยุธยา
อืม
ชุมชนแม่น้ำน้อย ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนาตำบลลาดชิด
ครับ
ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ พระนครศรีอยุธยาเนี่ย น้ำจะเพิ่มสูงขึ้น
ถูกต้องฮะ สำหรับปริมาณน้ำเฉพาะสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก็มีทั้งเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์นะครับ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน แล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นนะฮะ มีปริมาณน้ำรวมกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทลูก อ่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือร้อยละห้าสิบเอ็ดของความจุอ่าง มีปริมาณน้ำไหลลงอ่างรวมกันประมาณตอนนี้ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร รับน้ำได้อีกนะคุณหนูนา หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร โดยทั้งนี้เนี่ยทางกรมชลประทานเองก็จะมีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ควบคู่กับการบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเหมาะสม สอดคล้องกับปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ตอนบนอย่างเต็มศักยภาพนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีแนวโน้มปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นอีก จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำน้อยเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับอืม
อืมนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากวันนี้แล้วจริงๆเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้นะคะ
ครับ
ก็พื้นที่ท้ายเขื่อนก็ก็เตรียมรับมวลน้ำละกันเนาะนะก็เตรียมพร้อมในการที่จะรับนะมวลน้ำที่ที่มันจะไหลมานะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างที่บอกอะแนวพื้นที่นอกคัน
ครับ อืม
ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก่อนเลยนะคะ
ถูก ใช่ ครับผม
ส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างที่บอกวันนี้เห็นภาพ
อืม
ที่อำเภอภูกระดึงก็หนักเหมือนกัน
ครับ
ที่ภูผาม่านขอนแก่นโอ้โหเห็นน้ำแล้วก็แบบว่านะนะคะทีนี้ไปที่เลยก่อนนะคะไปที่จังหวัดเลยก่อนนะคะที่เอ่อตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะเห็นบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็น้ำเนี่ยเริ่มลดลงแล้ว
ครับ อืม ใช่
เออ
ถูกต้องครับ
น้ำเริ่มเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ว่ายังไงคือฝนมันตกหนักเนาะ
ใช่ ถูกต้องคุณหนูนานะฮะอ่ะ
อืม
ก็ดูหน่อยครับ วันนี้ที่ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยเนี่ย ระดับน้ำทั้งหกหมู่บ้านเนี่ย เอ่อ เริ่มลดลงมากแล้วนะครับ เหลือบางพื้นที่ครับที่เป็นลักษณะเป็นราบต่ำ ยังมีน้ำท่วมขัง โดยทางด้านของนายกอบต.ศรีฐานเนี่ยบอกว่าสถานการณ์น้ำตั้งแต่เช้าเริ่มลดลงแล้ว แต่ ต้องเฝ้าระวังจากวันนี้ไปจนถึงเช้าถ้าไม่มีฝนตกระดับน้ำคงลดลงกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ถ้ามีฝนตกลงมาอีกนะฮะก็คงจะต้องจับตาดูต่อนะครับขณะที่หัวหน้าโครงการชลประทานเลยฮะก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบระดับน้ำเปิดเผยนะฮะว่าหลังได้รับรายงานลงได้ก็เป็นขออภัยก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบสะพานอนุสรณ์ศรีฐานนะครับว่าจะมีน้ำล้นสะพานช่วง
อืม
สิบเอ็ดโมงเช้าเมื่อมาดูพบว่า คราบระดับน้ำที่สะพานเนี่ยเริ่มลดลงจนรถเนี่ยผ่านสัญจรไปมาได้
อืม
มีเพียงลำน้ำสาขาของแม่น้ำคองโกนะครับที่ยังไหลลงน้ำพองไม่ได้นะครับเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนก็คาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นถ้าไม่มีฝนตกส่วนที่สะพาน ที่สะพานมีไซเรนนะครับและเสียงเตือนระหว่างสีเหลืองและสีแดงสีเหลืองเป็นระดับเตือนภัยแต่ถ้าเป็นสีแดงเป็นสัญญาณเตือนวิกฤตว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นครับ
ที่ตำบลศรีฐานที่บอกเนี่ยมีหกหมู่บ้านด้วยกันนะคะมีบ้านห้วยเดื่อบ้านน้ำพองบ้านทานตะวัน
อืม ถูกครับ อืม ครับ
บ้านนาโกบ้านแสนสุขแล้วก็บ้านนาน้อยนะคะอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเส้นทางอะไรต่างๆก็มีหลายจุดนะที่ถูกตัดขาดแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้นะคะอันนี้คือ
ใช่ อืม
คือน่าเป็นห่วงจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาก็นำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือก่อนเบื้องต้นคือผู้สูงอายุผู้ป่วยเด็กเอาออกมาก่อนแล้วก็ประกาศให้พี่น้องประชาชนที่ยังอยู่ยังไม่ได้ออกมาจากบ้านเรือนตรงนั้นหรือพื้นที่ที่น้ำยังไม่ได้สูงมากก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อพยพเข้าของขึ้นที่สูงและยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ต้องจับตาว่าฝนเนี่ยมันจะยังหนักอยู่หรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ ถูกต้องใช่ครับผม
ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งคือที่ขอนแก่นค่ะที่ภูผาม่านที่วันนี้มีการแชร์ภาพกันเยอะเลยที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นฝนตกลงมาต่อเนื่องเหมือนกันทำให้น้ำจากต้นน้ำลำน้ำเชิญไหลเข้ามาท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็บ้านเรือนในพื้นที่อำเภอภูผาม่านปรากฏว่าพื้นที่เกษตรถูกน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขาน้ำหนาวน้ำท่วมสูงประมาณ
อืม ครับ ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ครับ
ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเหมือนเดิมผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านถูกน้ำท่วมแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้ก็คือช่วงที่น้ำป่ามันเข้ามาคือไหลแรงมากนะก็ต้องไปช่วยกันอย่างทุลักทุเลเลยทีเดียว
อืม ถูกครับผม
หลายเส้นทางก็มีน้ำเอ่อล้นท่วมถนน
อืม
บางจุดรถเล็กยังผ่านได้จริงแต่ก็ค่อนข้างจะลำบากตอนนี้ชาวบ้านก็เร่งกันขนของขึ้นที่สูงขึ้นไปอีกแล้วก็เตรียมรับมือน้ำหลากอีกถ้าเกิดว่าฝนมันยังไม่หยุดตกเนี่ยนะคะ
ครับ อืมใช่ก็เห็นว่าทางทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดเนี่ยก็มีการจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยนะครับร่วมกับหน่วยจิตอาสาแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีการนำทรายกรอกใส่ถุงไปทำเป็นลักษณะเป็นแนวป้องกันการทรุดตัวตามแนวตลิ่งป้องกันน้ำท่วม พร้อมกับเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะยังมีปริมาณน้ำที่ไหลมาจากอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ รวมทั้งที่อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์ไหลเติมมาเนื่องจากยังมีฝนตกต่อเนื่องด้วยคุณหนูนา
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของสถานการณ์น้ำก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็อย่างที่เมื่อชั่วโมงที่แล้วคุยกับนาชิตไปว่า
ถูกต้องครับ
เอ่อ ทางสทนช.ก็เตือนเรื่องของน้ำหนุน
อืม
นะ น้ำหนุนด้วยช่วงนี้ถ้าฝนตกลงมาหนักๆก็คงจะต้องเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำหลายๆพื้นที่เลยอย่างอ่ะอย่างพูดถึงสมุทรปราการอย่างเงี้ย
จริงจริง ครับ
นะคะ หรือว่าสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมหรือแม้แต่กรุงเทพมหานครเองนะก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยเนาะนะคะ
จริงจริงถูกต้องครับคุณหนูนา
อ่ะไปดูเรื่องของอาชญากรรมอาชญากรรมกันบ้างวันนี้สองข่าวในหมวดอาชญากรรมที่จะมาเล่า
อืม ครับ
ถ้าจำกันได้ว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยเคยแถลงข่าวหลายครั้งและเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอต่างๆแล้วก็สามารถที่จะตามไปอายัดเงินคืนให้กับผู้เสียหายได้
ถูกครับ
วันนี้ก็มีการแถลงข่าว
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันก็คือเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละไปหลอกผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
ใช่ ครับ
นะคะเราก็ปรากฏว่าทางตำรวจไซเบอร์สามารถตามไปอายัดเงินกว่า สามแสน บาทคืนให้กับผู้เสียหายได้
ถูกต้องครับผมก็เห็นบอกว่าวันนี้ช่วงสายที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือว่าสอทนะครับที่เมืองทองธานีเองเนี่ยแหละโดยทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทนะครับก็มีการแถลงปฏิบัติการในเรื่องของการอายัดเงินในบัญชีกว่า
นะคะ
สามแสน บาทนำเงินคืนผู้เสียหายตามโครงการปิดบัญชีตามล่าม้าคว้าเงินคืนเป็น อี พี แปด นะฮะก็คือขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกทำกิจกรรมในแอปแบบพวกแอปซื้อสั่งซื้อของออนไลน์สูญเงินกว่า สามแสน บาทครับทั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคดีดังกล่าวเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมีผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงวัย หกสิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดลพบุรีเจ้าของร้านรับตัดเย็บปรากฏว่าเธอถูกมิจฉาชีพเนี่ยโทรมา
อืม
นะโทรหาผู้เสียหายเนี่ยอ้างว่าเนี่ยว่าเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่จากบริษัทคือเป็นแอปแอปหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ชักชวนให้ผู้เสียหายเนี่ยมาร่วมทำงานออนไลน์กับบริษัทนะโดยการโพสต์สินค้าแชร์ลิงก์สินค้าต่างๆลงสื่อออนไลน์โดยอ้างว่าเนี่ยให้ค่าตอบแทนจำนวนยี่สิบบาทต่อโพสต์
ค่ะ คือคนก็แบบบางคนอยากจะหารายได้อยู่บ้านแล้วใช่ไหมจะทำอะไรดีอันนี้ก็อุ๊ยดูแล้วมันก็ไม่ยากนี่เราก็สามารถทำได้ง่ายๆไม่ต้องแบบมีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แค่แบบโพสต์แชร์ลิงก์แล้วก็จะได้ละยี่สิบบาทต่อโพสต์อะไรแบบนี้ก็หลงเชื่อ
ถูกใช่ครับอืม อืม อ่าฮะ ใช่ อืม ครับก็
แต่มันต้องมีการโอนเงินไปสิใช่ไหม
ถูกฮะผู้เสียหายหลงเชื่อนะแล้วก็จึงได้ทดลองโอนเงินไปร่วมกิจกรรมแล้วปรากฏว่าได้รับเงินคืนนะมาจริงภายในสามครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจว่าเออทำแล้วได้เงินจริง
อืม
จึงได้โอนเงินเพิ่มอีกหลายครั้งไปยังบัญชีธนาคารปลายทางทั้งหมดสิบเอ็ดบัญชีรวมเป็นเงินกว่า สามแสน บาทแต่สุดท้าย้
โอ
ไม่ได้รับเงินคืนจริงจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มมิจฉาชีพ
โอ้โฮ สิบเอ็ด บัญชีม้าแน่นอนแบบนี้
แน่นอนเลย
เนาะสิบเอ็ด บัญชีรวมเป็นเงินกว่า สามแสน
ใช่ใช่
พอ โอนไปเยอะๆแล้ว ตอนแรกๆก็เหมือนจะได้ เออ ก็ทำให้เราเหมือนแบบย่ามใจไปก่อนเลยเชื่อไง แต่ปรากฏว่า
อืม
โอ้โห สูญไป สามแสน
จริง
ก็เลยแจ้งกับทางไซเบอร์ให้ดำเนินคดีกับมิจฉาชีพเลย
ใช่ใช่
หลังจากนั้นเป็นไงคะ
ก็ทางชุดสืบสวนเองเนี่ยเขาก็ร่วมกันสืบสวนจนทราบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในการกระทำผิดเนี่ย โดยทำหน้าที่ก็คือเป็นการเปิดบัญชีม้ารับโอนเงิน
ค่ะ
ก็มีการรวบรวมเรื่องของหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับจนนำไปสู่การจับกุมตัวชายอายุ สี่สิบสอง ปี
ค่ะ
เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อ๋อ
พร้อมทำการระงับธุรกรรมบัญชีธนาคารซึ่งใช้เป็นบัญชีม้ายังมียอดเงินค้างอยู่ในบัญชีประมาณ สามแสนสามพัน กว่าบาท
อ้าวเงินยังอยู่
ก็ติด ใช่ใช่โดยจับจับกุมได้เนี่ยในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
แล้วก็จากการตรวจสอบแหล่งที่มาของเงินในบัญชีพบว่าเป็นเงินของผู้เสียหายที่ถูกขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกให้ทำภารกิจโอนเงินเข้าบัญชีนั่นแหละคุณ
อืม
โดยเงินที่อายัดได้นั้นเนี่ยทางตำรวจไซเบอร์ได้ดำเนินการมอบคืนเป็นเช็คเงินสดก็จำนวนตามนั้นเลย สามแสนสามพันสองร้อย
ค่ะ
บาทให้กับผู้เสียหาย
คือยังครบเลยเหรอ คืออยู่ครบเลยอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่นะฮะ
โอ้
โดยตำรวจเองเขาก็มีการแจ้ง กระทำผิดก็คือแจ้งข้อหาแหละก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จอันนี้คร่าวๆนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยแหละครับก็ดำเนินการกันต่อไปละตามขั้นตอนของกฎหมายนะ
จริงๆก็เราได้ยินว่าลักษณะแบบเนี้ยที่แบบมันให้เข้าไปในพวกเอ่อแอปที่ขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนให้เราแบบ
อืม ครับ อืม
ไปโพสต์สินค้าไปแชร์ลิงก์แล้วก็บอกจะได้แต่ว่าวิธีการก็คือว่าท่านต้องโอนเงินมาเข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะคือวิธีการเดียวกันเลย
อืม
วิธีการเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เข้าใจว่าก็ยังยังมีผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออยู่นะคะ
ใช่ ครับถูกต้อง
ผู้ต้องหาบอกว่าถูกว่าจ้างให้เปิดบัญชีม้ารับงานมา สามสี่ วัน
อืม
นะมีการทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จะเดินทางเข้ามาไทยเพื่อเปิดบัญชีม้า
ครับ
ก่อนกลับไปก็สแกนหน้าถอนเงินที่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ไม่เกี่ยวแต่ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับเงินที่อายัดไว้
อืม ครับ
แล้วก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งมอบเงินในบัญชีเนี่ยให้แก่ผู้เสียหายก็คืออย่างที่บอกแหละส่วนผู้ต้องหารายอื่นที่คาดว่ามันจะเป็นขบวนการกันเนี่ยนะก็อยู่ระหว่างการสืบสวนจับกุม
อ๋อ ครับ อืม
นะคะเห็นไหมเออนี่แหละ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ
ก็ เห็นบอกว่าวันนี้เองเนี่ยทางตำรวจไซเบอร์เองเขาก็มีการไปรวบเรื่องของเอเย่นบัญชีม้าเหมือนกันนะคือก็เห่มือนแบบลักษณะเป็นการโพสต์ไปใน
ใช
เอ่อกลุ่มทางโซเชียลนะฮะแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวใครสนใจก็เหมือนแบบทักเข้าไปเอ่อ inbox เข้าไปคุยกันแล้วก็มีการเขาเรียกอะไรฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดบัญชีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สนใจเดี๋ยวนัดรับสิ่งของกัน
อืม
ที่ไหนอะไรยังไงว่ากันไปเหมือนแบบว่าปุ๊บเสร็จ
อืม
เอ่อได้ค่าจ้างหลักพันแต่ตัวนายหน้าเนี่ยได้หลักหมื่นก็คือนำไปส่งที่ชายแดนต่อแต่สุดท้ายเนี่ยทางตำรวจไซเบอร์เองเขาก็ตามไปจับกลุ่มไว้ได้เหมือนกันอืมใช่นะฮะครับผม
ค่ะ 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 เนาะอะก็ยังมีผู้เสียหายอยู่นะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าไม่มีอะไรที่มันแบบได้มาง่าย ๆ
ถูก
แล้วก็โดยเฉพาะการที่เขาให้เราโอนกันไปเป็นหลักแสนแบบเนี้ย มันไม่น่าจะใช่ขนาดนั้นน่ะ
ใช่
เออ ให้เอไว้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นวิธีการลักษณะแบบเนี้ย แชร์ลิงก์โพสต์ได้อะไรก็ว่าไป
ถูก
แต่รบกวนต้องลงทุนมาก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดแบบนี้ไง มันก็เลยทำให้คนก็หลงเชื่อด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
นะคะ อะ
อืม
อีกข่าวหนึ่ง โอ้โฮ อันนี้เห็นข่าวก่อนจะเข้ามาจัดรายการแล้วก็แบบฮะ
ฮะ
นะคะ คือเป็นข่าวที่บอกว่าตำรวจไปรวบหนุ่มอินเดีย
ครับ
วัย ยี่สิบสาม ปีไปตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ใช่ อืม
ห้า ที่ด้วยกันแต่ชิงทรัพย์สำเร็จอยู่ที่เดียวก็คือร้านแลกเงินย่านบางรัก
ครับ ใช่
หลังก่อเหตุได้เงินไปหลักแสนเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้โดนจับกุมได้แล้ว
ถูกครับก็จริงๆเนี่ยเขาไปก่อเหตุอืมเมื่อวานนี้
ค่ะ
ยี่สิบหกพฤษภาคม
ค่ะ
คือมันเป็นกรณีจากทางผู้เสียหายเนี่ยเขาเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางรัก
ค่ะ เออ
นะว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้ามาชิงทรัพย์ในร้านรับแลกเงินในย่านแถวสุรวงศ์เขตบางรัก
ค่ะ
แล้วก็ได้เงินไปเนี่ยหลักแสน
ค่ะ
เหตุการณ์ก็เมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางท่านพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าสืบนครบาลนี่แหละ
ค่ะ
บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายอายุ ยี่สิบสาม ปีสัญชาติอินเดีย
อืม ค่ะ
พฤติการก็คือตระเวนชิงทรัพย์ก็ขับจักรยานยนต์ไปมีอาวุธปืนด้วยนะฮะ
อืม
โดยพยายามก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่ทั้งสน.พระยาไกรยานนาวาและบางรัก
ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ของบางรักนั้นเนี่ยหนุ่มรายนี้เนี่ยก่อเหตุสองที่นะ
ค่ะ
แต่สำเร็จแค่ที่เดียวก็คือร้านแลกเงินที่เกิดเหตุที่ย่านบางรักนี่แหละ
ค่ะ
หลังก่อเหตุเอานำเงินแสนบาทนี่แหละหลบหนีไปแบบสบายใจหลังจากนั้นทางตำรวจเองเขาก็มีการไล่กล้องวงจรปิดจนกระทั่งถึงที่พักของหนุ่มชาวอินเดียรายนี้ตำรวจจึงมีการแสดงตัวเข้าตรวจค้นในช่วงแรกเนี่ยเจ้าตัวเขาไม่ยอมรับสารภาพนะฮะแต่ตำรวจเจอของกลางทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะครับรถจักรยานยนต์ และเจอเงินบางส่วนที่เหลืออยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาท
เอาไปแสนหนึ่งเหลืออยู่ห้าหมื่น
วันเดียวเองนะ
แต่เขาอ้างนะเขาอ้างว่าเงินห้าหมื่นนี้เงินเก็บเขานะ
อืม อ๋อ
เออ
ยังไงมีเออยู่แล้ว
แต่ว่าเขาก็ปฏิเสธแต่หลักฐานมันก็คือตามนั้นแหละใช่ไหม
คือใช่ถูกต้องอ่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่ากรณีไม่รู้นะ อันนี้ผม ผมแค่สันนิษฐาน
อืม ค่ะ
เอ่อ เขาไปก่อเหตุแล้วเงินจำนวนที่ได้มาเนี่ย มันยังไงก็อาจจะมีเรื่องของเลขธนบัตรบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่คิดว่านะ
ค่ะ อืม
ก็ทางตำรวจเองเขาจะมีวิธีแหละ เพราะว่า เอ่อ เรื่องของหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดอะไรมันก็มัดอยู่อะ แต่ก็ต้องต้องมีการสืบสวนแบบละเอียดกันอีกทีหนึ่งอะนะฮะอืม
ค่ะ เห็นบอกว่าพฤติการชอบเที่ยวกลางคืนนะ
อ๋อเหรอฮะ
เออเขาบอกว่าชอบเที่ยวกลางคืนว่าอย่างนั้นนะคะแม้ว่าจะอ้างว่าเป็นเงินเก็บแต่ก้อนนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ไปสืบสวนต่อแหละพยานหลักฐาน
อืม ครับ
<laughs> ก็น่าจะมัดตัวไว้ได้ไม่น่าจะเนาะถึงจะปฏิเสธก็ตามอะไรแบบนี้นะคะ
ก็จะใช่ใช่ ถูกต้องครับผม
ปิดท้ายเรื่องนี้ก็หน่อยเกี่ยวกับแท็กซี่ค่ะ
อืม ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับแท็กซี่ที่จะไปชุมนุมพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าไม่รู้เป็นแท็กซี่ใครเหมือนกันนะแต่ก็จริงๆก็มีทะบงทะเบียนมีชื่อคนขับแหละ
อ่าฮะ อืม
แต่ก็อ่ะไม่บอกแล้วกันนะคะคือประเด็นคือเมื่อคืนนี้ตกใจเลยตีสามครึ่ง
ครับ
นึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ตรงทำเนียบรัฐบาล
ครับ
แท็กซี่เขียวเหลืองคันนึงไปพุ่งชนรั้วเลยค่ะ
อืม
รั้วหลุดออกมาแบบนี้เลยก็น่าจะชนแรงเหมือนกันแหละ
โอ้โห ใช่
นะคะปรากฏว่าพอเกิดเหตุขึ้นแหมทำเนียบรัฐบาลมันก็เป็นสถานที่สำคัญนะเนาะ
ถูกครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นเป็นอุบัติเหตุไหมหรือมาตั้งใจชนหรืออะไรยังไงเจ้าหน้าที่ก็รีบไปที่เกิดเหตุเลยตอนประมาณตีสามครึ่ง
อ่าฮะ ครับ
สน.ดุสิตรับแจ้งเหตุแท็กซี่ชนรั้วประตูทำเนียบรัฐบาลถนนพิษณุโลก
ครับ
ไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่จราจรสน.ดุสิตที่เกิดเหตุอยู่ฝั่งประตูสองทำเนียบค่ะ
อ่าฮะ
แท็กซี่เขียวเหลืองคันหนึ่งสภาพหน้ารถพุ่งชนรั้วเหล็กหนึ่งช่องพังยับเสียหาย
อืม
ส่วนผู้ขับขี่อายุห้าสิบเก้าปีก็ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคือมันมีกลิ่นอ่ะ
ครับ ครับ มีกลิ่นของ
เออ
แอลกอฮอล์อยู่ใช่ไหม
โอ้บอกคลุ้งเลยว่างั้น
ก็เลยต้องขออนุญาตเชิญไปสอบปากคำที่สน.กันหน่อย
เออนะคะ
นะครับ เอ่อ จากการสอบสวนผู้ขับขี่รายนี้ให้การว่าดื่ม
ดื่มมา
ดริงก์มาจริง ดื่มมาจริง เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยการเป่าลมหายใจผ่านเครื่องตรวจวัดนี่แหละนะฮะก็ผลการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายคุณหนูนา
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนมันเกินกำหนดอยู่แล้วนะฮะ
ใช
เกินก่ว่ากฎหมายที่กำหนดอยู่แล้วนะฮะอืม
ค่ะ
ครับผม ก็
ก็บอกว่ากำลังกลับบ้านแล้วก็ดื่มมาอันนี้ทางผู้กำกับสน.ดุสิตให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะ
ครับ
พันตำรวจเอกคงศักดิ์ศรีโหน
ครับ
บอกจากการสอบถามเบื้องต้นเขาบอกว่าเขากำลังกลับบ้านก็ดื่มมามาถึงจุดเกิดเหตุถนนโล่ง
อืม อ่า
กำลังจะกลับรถช่วงสะพานประกอบกับเมา ก็เลยมันพุ่งไปชนรั้ว
อืม
ก็แจ้งข้อหา
ครับ
กระทำผิดฐานเป็นผู้ขับรถยนต์ในขณะเมาสุราและของมึนเมาอย่างอื่นและขับรถประมาทเฉี่ยวชนทรัพย์สินเสียหายสองข้อหาด้วยกัน
ครับ
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตก่อนส่งดำเนินคดีที่ศาลแขวงดุสิตต่อไป
อืม
แต่
ครับ
คุณขา
ครับ
คุณขับรถสาธารณะนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคุณอาจจะปิดไฟว่างไหมหรือยังไงเราก็ไม่รู้ไง
ใช่ ถูกครับ
โอ้ยแต่แบบแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่
แต่ คือไม่ได้อะ
อืม
เออ มันไม่ ไม่ปลอดภัยเลยอะนะ
ใช
ไม่ไม่
่
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นแท็กซี่หรืออะไรนะ
ใช่
ทุกสิ่งอย่างครับ คือรถเก๋งรถอะไรทุกสิ่งเออ
ดื่มแล้วไม่ขับค่ะ แต่นี้แท็กซี่ด้วยไงหลายคนก็โอ้เหรอฮะพี่คะเรามาระวังกันหน่อยละกันดีที่ตัวเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก
ดื่ม เออ ถูกครับ
เออแต่รั้วหลุดแบบนี้เลยเดี๋ยวต้องไปชดใช้กันต่อไปเนี่ยเนาะนะคะ
ใช่
ปิดท้ายกันสั้นๆนะคะอีกหนึ่งเรื่องก็คือหมายช่วงนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับแท็กซี่เยอะเนาะวันนี้เห็นข่าวจากตำรวจท่องเที่ยวนะคะเห็นบอกว่าไปเอ่อจัดระเบียบรถแท็กซี่แล้วก็สำล้อเครื่องด้วยในพื้นที่กทม
ใช่ ครับ อืม ครับ
นะหลายพื้นที่เลยก็ไปที่สน.ชนะสงครามพื้นที่สน.พระราชวัง
อืม
สน.ลุมพินีแล้วก็สน.ในพื้นที่ที่พบปัญหาเรื่องการร้องเรียน
ครับ
ก็ไปจัดระเบียบแท็กซี่สามล้อเครื่องหลังทราบว่ามีปัญหาในการให้บริการกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติด้วยปรากฏว่าดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบหกรายด้วยกันค่ะ
อืม ครับ
แบ่งเป็นผู้ขับขี่ไม่กดมิเตอร์สิบเอ็ดราย
อืม ครับ
ปฏิเสธรับผู้โดยสารห้ารายจอดแช่กีดขวางหกสิบรายนะคะ
อืม นะฮะก็เห็นบอกว่าทั้งนี้ทางพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวท่านก็สั่งการนะฮะเน้นย้ำให้ผู้ให้บริการรถโดยสารปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะ
เออ ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎระเบียบเช่นเปิดมิเตอร์และให้บริการโดยสุภาพเพื่อเสริมสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยในระยะยาว
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ใช่
คุณอำนาจศรีมาทักทายกันนะคะคุณณัฐวรรณ
ครับผม อืม
คุณโอดีเซลบอกรัชดาแยกพระรามเก้ายังติดหนักมากเลยนะคะ
ครับ โอ้ฮะ
แล้วก็คุณพัชระนัทเหรอฮะหน้า ซี ดี ซี เหมือนจะมีอุบัติเหตุนะคะรถติดมากๆนะคะ
อืมครับผม
ซีดี ซี ตรงพระรามเก้าจตุรทิศเนอะ
ใช่
คุณทองนีนมาทักทายกัน
ครับผม
คุณแตงเหรอคะหรือคุณแตงคะ
ใช่ น่าจะคุณแตงมั้ง
เออ
ครับบอกเก่งมากเลยค่ะ
หมายถึงเรื่องอะไรเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณใจมันรักบอกจัดระเบียบแท็กซี่หมดอายุด้วยนะโอ้อันนี้ก็คนก็ใช่ไหม
นะฮะ อืม ใช่
แล้วก็คุณทองนินบอกว่ายังไงคะ
แถวสามัคคีประชานิเวศเยอะนักเรียนไม่มีใบขับขี่
อ๋อเรื่อง
ไม่สวมหมวกกันน็อก
เรื่องจักรยานยนต์ใช่ไหม
ใช่ไหมเออบอกว่าซ้อนสี่เลยนะ
อ๋อ เออ
อืม
ก็จริงนะ
ใช่
โดยใกล้สถานศึกษาเพราะว่าที่เขาออกคำสั่งมาเนี่ยก็คือทั้งกองบังคับการนครบาลแล้วก็รวมถึงตำรวจภูธรทั่วประเทศเลยนะ
ครับ อืม
เรื่องเรื่องของการไม่สวมหมวกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคือปรับเนี่ย ไม่เกิน สองพัน เลยนะ หรือเขาอาจจะปรับอัตราสูงสุด
อืม
สองพัน ก็ได้แต่ถ้าเกิดคนซ้อนท้ายคุณไม่สวมหมวกอีก
ครับ
สองเท่าค่ะ
นั่นไง
สองเท่าก็คือไม่เกิน สี่พัน เลยนะ สี่พัน เลยนะคุณ
สี่พัน นี่ก็
ก็แค่ใส่หมวกแค่นั้นเอง
ก็ซื้อหมวกมาแล้วก็ใส่
มันมีอยู่แล้วไง บางทีไม่ใส่ไง
เป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออมัน
ไม่ได้คือ
ใช่ไหม
คือ safe อ่ะ อยากให้ใส่
อืม
เพราะว่าคือมัน safety เรื่องของอุบัติเหตุอ่ะ มันอย่างน้อยมันกันเรื่องของการกระแทกอ่ะศีรษะอะไรต่างๆด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นห่วงกันจริงๆในเรื่องนี้นะ
เออนะอ่ะประมาณนี้เนาะ
อืมครับผมใช่
หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประเด็นยามข่าวอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวติดตามกันต่อ
ครับ
ขอบคุณคุณตั้มค่ะ
ขอบคุณคุณหนูนาครับ ขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันครู่เดียว